สวัสดีเช้านี้ วันที่ 15 กันยายน 2564 ในวันที่พยากรณ์อากาศหรือกรมอุตุนะครับ แจ้งว่ามีฝนตก60%ทั่วประเทศ ก็แค่อยากจะมาถ่ายต้นทุเรียนที่ผมได้ปลูกไว้นะฮะ อีก2วันก็จะครบ1เดือนของทุเรียนเล็กที่ผมปลูกไว้นะครับ คือ การทำเกษตรของผมก็คือ ทยอยปลูกไปตามวันว่างๆ ช่วงไหนที่เรามีว่างจากกิจกรรมการงานก็ เข้ามาปลูกทุเรียนไว้นะฮะ ก็ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างครับ ถ้าเราเห็นว่าที่โคนของเขาก็ยังชื้นอยู่ผมก็ไม่ต้องรดนะฮะ เพราะว่า ฝนเขาก็จะตก มาเรื่อยๆในภาคใต้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูทุเรียนที่ ปลูกไว้ครบ น่าจะเกือบครบ2เดือนแล้วฮะ ครับนี่เป็นทุเรียน อายุอีก2วันก็จะครบ2เดือน จะสังเกตดูว่าผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะฮะ ยอด ใบชุดเก่า ก็ถูกทำลายโดยแมลงปีกแข็ง ซึ่งมาในเวลากลางคืน นะครับ ก็เนี่ยฮะ2เดือนยอดออกมาก็ประมาณ เนี่ยฮะประมาณนี้ คือหน้าที่ของเราก็คือว่า รักษายอดแต่ละชุดแต่ละชุดของเขาไว้ให้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมพาต้นนี้เป็นยาลิ้นจี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน ต้นนี้ก็จะเป็นกบพิกุลนะครับ ยอดของเขาก็จะมาประมาณนี้มียอดหงิกยอดงอบ้าง เมื่อไหร่ที่ฝนตก เป็นช่วงๆในภาคใต้ก็ ทำให้ ทุเรียนเขา ได้รับน้ำหรือความชื้นในอากาศ เต็มที่เขาก็จะมีการแตกยอดออกมาประมาณนี้ นี่ฮะ อันนี้เป็นกบสุวรรณนะครับ ยอดแทงออกมาซ้อนกันนะฮะ ก็ถือว่ารากระบบรากดีพอสมควรนะฮะ อันนี้ผมมีการ ฝังเมล็ด ทุเรียน พื้นเมืองฮะ ระยะก็ประมาณ70เซนนะตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นทุเรียนสายน้ำผึ้งนะครับ ยอดก็ ชุดใหม่ก็แตกรากดีพอสมควรนะ แต่ใบชุดเก่าก็โดนทำลายไปพอสมควรเหมือนกันครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แกลง3นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดแต่ สังเกตได้ว่ามียอดแตกออกมาชุด ผมอยากถ่ายเก็บไว้นะครับว่าการดูแลทุเรียน เล็ก ตั้งแต่เริ่มปลูก จนครบ1เดือน2เดือนเนี่ยพัฒนาการของเขาจะเป็นยังไง ก็อย่างที่ผมศึกษาจาก ข้อมูลหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมีผู้ที่ให้ความรู้ กับ ผู้ที่สนใจปลูกทุเรียนในรุ่นหลังๆมี คนที่ให้ความรู้ไว้เป็นจำนวนมากนะครับก็มี ประโยชน์มากๆคือต้องบอกก่อนว่า ครบ1เดือนพอผม เห็นยอดออกมาชุดหนึ่งเนี่ย ผมพยายามใส่ที่วงโคนนะฮะ ใส่ 4600 ตัวเดียว ให้รอบวงโคนก็ ประมาณ 10 เมตร 20 เมตรฮะ ไม่เยอะ แล้วก็รดน้ำตามเข้าไป พอดีช่วงที่ผม ใส่ไปอาทิตย์นึงฝนตกใส่พอดี ก็อีกประมาณสัก15วันผมก็มาเติมอีกทีหนึ่ง ก็เท่าเดิมครับ10 เมตร 20 เมตรรอบๆวงโคนกระตุ้นรากนะฮะ นี่ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะฮะว่า ชุดนี้ เกือบ2 เดือนก็ ลองดูครับ ทุเรียนเล็กๆก็ อย่าไปดูแลให้มันยาก ถ้าเราคิดว่าง่ายมันก็ทำง่ายนะครับ เก็บไว้เป็น ข้อมูลนะฮะว่า ไม่จำเป็นต้องอัดเคมีอย่าเพิ่งผมปลูกโดยที่ไม่ ใส่ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมนะฮะ ดินเปล่าๆดินในพื้นที่ ซึ่งน่าจะเพียงพออยู่ นะครับ ความชื้นที่ในโคนก็ ดีพอสมควร ที่ผมปล่อยให้รกแบบนี้ผมไม่ถอนหญ้าเพราะว่าผมกลัวระบบรากของเขาที่ กำลังเดินอยู่จะชะงักเพราะว่า รากของเขาอาจจะไปพันอยู่กับยอดหญ้าแล้วก็ ถ้าผมถอนปุ๊บเขาก็จะ ถูกฉุดถูกลอยขึ้นมา ทำให้เขาชะงักอะฮะ โอเคผมขอฝากคลิปนี้ไว้ เป็นข้อมูลเผื่อเพื่อนที่สนใจปลูกทุเรียนใหม่ก็ได้เก็บไว้เป็นข้อมูลว่า เราไม่ควรใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆเกินไปนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำเกษตรนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับช่อง ipom นะ Family นะครับ มีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ